ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมีนา ชาแนล
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีใครไปด้วยข้างหลังนู่นน่ะ เราจะไปไหนกัน
วีออส วันนี้เราจะไปแมคโคร
ไป ไปแมคโครครับ
ไปซื้อเป็ดด่วนนะ
ไปซื้อเป็ดด่วนฮะ
ที่เพชรสั่งซื้อเป็ดด่วนไม่พอขายแล้ว
ด่วนนะ
ไม่พอขาย
เป็ดไม่พอขายซื้อมาไว้30ตัวนะคะหมดไปแล้วนะคะ FC นะคะออเดอร์นะคะเนาะแล้วเราก็จะมีออเดอร์วันที่9นะเป็ดย่างนะอีก9ตัวนะคะ FC ใช่
เอาวันที่9อ่ะ วันที่9 อะไรเนี่ย
วันที่ 17วันที่ 17 9ตัวนะคะจาก
17
พี่อะไรนะ
ปีมะอะไรนะ
นะ ไม่พี่แต่ พี่มะละกอคนสวยนะคะ FC เนาะนะคะมาจากเคซี่นะคะวันที่17จะเอาผ้าไปถวายด้วยแล้วก็จะไปซื้อของกันนะ FC เนาะ
อืม
เป็ด9ตัวนะคะแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ว่าเทศกาลจะปีใหม่แล้วเนาะเบียร์เนาะ
ใช่น้อยขาดตลาดได้เลย
นะคะ ใช่เป็ดมันจะขาดตลาดก็ซื้อมาไว้นะคะแล้วก็
เสือไหวเด้
เราต้องเตรียมพร้อมนะคะ FC เตรียมพร้อม
ต้องซื้อน้ำไว้อีก
ซื้อน้ำซื้อเป็ดไว้นะคะ
เพราะเราต้องขายน้ำด้วย
ใช่ปีใหม่เนี่ยคือร้านเป็ดเขาจะหยุดแล้วเนาะโรงฆ่าเป็ดเนาะ
โยนเดียว
เขาจะหยุดเราก็จะไปซื้อกันเรื่อยๆนะ FC เนาะเหนื่อยไหม
แต่ขายถือได้เลยนะ
ฮะขายถูกบอก
ขายถือได้หา180ไปโอถือได้เพราะว่า เมื่อนั้นไปถามราคาเป็ดอยู่ในตลาดไปผ่านไม่ได้
นะคะ ใช่ 500กว่าแล้วตัวนึง
ถาม โตโตหนึ่งยังไม่ทำอะไรเลยไหม
เอา
500กว่าบาทแล้ว
ง่ายๆพี่นัทนะเป็ดไซส์นั้นน่ะพี่นัทได้กำไรแค่ตัวละ50 บาทกำลังคิดพิจารณาอยู่ว่าจะขายตัวละ650มันก็กลัวเขาแพงไปเนาะเขาจะไม่ซื้อเนาะ เอายังไงดีก็ขายราคาเดิมโอ้ยนมตรงเตงเลยลูกเอ้ยเนาะ
อืม
นะ
ใช่ละ
เบียว่า
นู่น
599ก็กำลังดีเลย
599บอก
แมนถ้าเราขายราคา580นะ
599เนาะเลขมงคลเนาะ599เดี๋ยวบอก
599
FC ใหม่เนาะ599เนาะนะเพราะว่าเป็ดมันไซส์ใหญ่เดี๋ยวเบียร์ดูนะข้าวหน้าเป็ดเบียร์กินแล้วเบียร์จะบอกว่าเหมือน MK มาก นะจะ
อืม
เออ
บอกให้นะ
ผมชอบนะเป็ดไอ
เป็ดย่าง
อบน้ำอะไรนะ
อบผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งแดงอะไรนะเขาเรียก
น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำผึ้ง นะ
ที่ MK อ่ะผมเคยกิน
นี่เพชรเอาเจ้าก็เคยกินนะไม่ใช่หรอตอนที่พี่นัทอยู่ป่ายางเบียร์เคยกินยัง
เคย
ยัง
เบียร์ยังไม่เคยแต่เบียร์เคยแล้วอร่อยไหมล่ะ
ข้าวหน้าเป็ดน่ะข้าวหน้าเป็ดน่ะอร่อยข้าวหน้าเป็ดอร่อย
นะ พอตอนเราอยู่ป่ายางเราก็ทำ
อบน้ำแดงอ่ะ
นะตอนนั้นลูกค้าเยอะตอนนี้เราก็จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะ
จิ้มก็อร่อย
ต้องใช้เวลานะเบียร์เนาะในการทำร้านให้คนอื่นติด
ใช่ เบียว่า
นะ
กระแสตอบรับก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็มี FC เป็นก็เมตตาเราด้วยแล้วก็มีคนที่มาเที่ยวเขาก็มาแวะเวียนเรามากินก็
ใช่นะคะ ใช่
ถือว่าโอเคนะ
ใช่
ไม่ถือว่าการตอบรับก็ยังดีอยู่ช่วงนี้นะฮะ
ก็ออกมาเมื่อกี้เนาะก็มี FC จากนครนายกเนาะแวะนะคะ
ใช่ อืม
ก็มาเที่ยวที่องค์พ่อปู่แล้วก็แวะมาชิมเนาะ
อืมใช่ก็ขอบคุณ
นะคะ
ทุกๆท่านที่มาแวะเวียนมาช่วยอุดหนุนเนาะ
เบียร์
นะเราก็ดีใจมากที่ได้ต้อนรับ
เด็กเสิร์ฟ
วันนี้เด็กเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
ใช่เด็กเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว
วันนี้
จะเป็นยังไงกันบ้างไม่รู้เนาะเราจะรีบไปรีบกลับเราไม่มืดวันนี้ไม่มืดไม่มืดไม่กลับ
อืม อืม พี่วิออนก็เป็นแผนกรับรถแล้ววันนี้
ใช่พี่ออสเป็นแผนกรับรถนะ
รับรถ
เดี๋ยวพี่นกเหลือพี่นกอีกคนนะเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ
โบ กลูกค้าเขาบ้านเข้าร้าน
อืม
ไอ้เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำนะ FC เนาะก็อยู่กันแค่นี้เนาะเบียร์เนาะช่วยๆกันเนาะมอแม่แม่เนาะ ก็ไม่ได้เบียร์พี่นัทก็แย่เนาะขอบคุณมากนะครับเนาะอ้วน
ครับ
นะขอบคุณนะอ้วนเตี้ยสั้นเนาะ
ทั้งเด็กรับรถทั้งเด็กเสิร์ฟนะพี่ออสี
เนาะเด๋ยวปีนี้พี่นัทจะตั้งใจมากๆนะคะตั้งใจที่จะเก็บเงินซื้อรถให้ได้เนาะ
แต่วันนี้
อีกนิดเดียว
มี FC ว่าวันเกิดพี่นกแมนบ่
พี่ ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันถ้ามีก็อยากจะจัดให้แกอยู่นี่แต่เราก็ไม่รู้ไม่ต้องถามแกก่อน
เออวันเกิดพี่นกไหม
ถามตัว
เราก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
นะวันเกิดพี่นกหรือเปล่า บีออสแกลองโทรหาพี่นกอีกรอบสิใช่วันเกิดพี่นกไหมนะคะอ๋อมี FC บอกว่าวันเกิดพี่นกถ้ามีวันเกิดพี่นกเราก็จะซื้อของมาเซอร์ไพรส์เขาเนาะ
อืม
เราก็ไม่รู้วันเกิดเขาหรือเปล่า
แม่ไม่เจอแม่แกไงเจอแต่พ่อ
นะคะ เนาะอ่ะลองโทรสิ
ไม่รู้รับสายผมเปล่า
เราก็จะพาแกมาด้วยแกก็ไม่รู้ไปถึงทางไหน FC เนาะ
อืม
วันนี้เราก็จะซื้อเป็ดสักอีก30ตัว FC ตุนไว้นะคะตุนไว้
ซื้อไปเลย
นะคะใช่ลูกค้าสั่งนะคะ
โอเคเปิดเครื่องแล้ว
ก็โอเคนะ
ฮัลโหล
อืม
อ่ะ
อยู่ไสเนี่ยอยู่ไสเนี่ย
เออ
อืมรับแล้วรับแล้ว
รับแล้ว
มาถึงบ้าน
เออนะ
มาถึงบ้านแล้วบ่ อยู่ที่บ้านเป็นบ่ตอนเนี้ย
วันนี้มันเกิดบ้าต้องถามดิ
อ๋ออยู่ที่ร้าน เออ วันเกิดนกวันไหน เกิดวันไหน วันเกิด ที่3 13หรือ3เดือนไหน เดือนไหนนะเดือนยังนะ อ๋อเดือนกุมภาคม
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้
วันที่3 กุมภาเกิดวันที่3พร้อมกันอีก
ย เออ
กุมภา
เออนะหาพี่นกบอกด้วยเดี๋ยวซื้อขนมไปฝาก
อ๋อครับผมครับโอเค FC ฝากมาถาม
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก หัวล้อหัวล้อหัวล้อ
เสียงของเราไป
<laughs> รออยู่ก็ไม่มา
อืม
รออยู่ก็ไม่มา
ไม่รู้ไปไหน เออ
ต้องหาเอาหลับพร้อม
โทรก็บ่รับ
มีอะไรฝากบอกแกไหม
บ่มีแล้ว
แค่นี้ก็เด้อสันเด้อ
จ้า ได้รู้กันอ้าวถึงสกล
ถึงในสกลแล้ว
แล้วบอตีรถกลับไปรับเด้อบอ
ถึงสกลแล้ว
ตีรถไปรับเด้อ
โอเคโอเค
คลิปนี้ก็แค่นี้ขอบคุณเบียร์มากนะครับ
ครับ
หายป่วยยังครับ
ดีขึ้นเลยพี่ดีขึ้นกินยา
เมื่อคืนกี่ดอกเมื่อคืนกี่ดอก
ไม่มี คืนนอน
<laughs> นอนเดี๋ยววันนี้ค่อยว่ากันเนาะนะอ่ะ
เมื่อคืนร้องเพลงกับโดนแล้วเมื่อคืนนี้
เอาแล้วถ้าใครสั่งให้เจ้าร้อง
เอา FT เขาอยาก FT
โอ้อย่าในซีบอก
คนแรกใช้
ได้มาลัยหลายบอก
ได้300
<laughs> ได้มาลัย300ขอบคุณมากนะที่ให้มาลัย
จัดไปชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
คืนนี้ว่ากะว่าจะเปลี่ยนสลับเวียนให้พี่เพชรจัดดีเจ
โอ้ยนอนพักผ่อนเถอะเดี๋ยวค่อยจัด
ให้พี่เพชรเพื่อนอยากจัดเด้ โอ้ไฟกำลังดีไหม
โอ้ ไฟกำลังดีเลยบ่
อืม
อยู่ในนั้นมันไม่หนาวเนาะ
ไม่หนาว อากาศดี
นะคะมานะคะเราต้องไปตามภารกิจล่าเป็ดด่วนนะคะให้ไทยอุดรกันเนาะ
เป็ด แล้วก็ซื้อลงซื้อน้ำซื้อ
นะคะ ใช่ ซื้อของไว้
สไลด์ซื้อไว้ว่าถุงมือซื้อเป็นกล่องเลยถุงมือน่ะไปซื้อเป็นกล่องเลยเด้
ซื้อ เดี๋ยวจะไปซื้อแมคโครเดี๋ยวเป็นกล่อง
เพราะว่าพี่เพชรแกใช้ตลอด
ใช่นะ
ถุงมือนะอยู่นี่ก็ห่อละน้อยๆอีก25 บาท
25 บาท
ซื้อเป็นกล่องใหญ่เลย
โอเคนะ
แต่ไปใช้เวลาล้างมือแล้วก็ซื้อถุงมือเป็นสีส้มไว้ถ้าบ่อยากล้างแบบ แต่มันก็บ่มันปานใดดอกบ่คือไก่เบียร์ไก่เบียร์มันเด้
แม่น
ต้องใช้ถุงมือนะล้างไก่เบียร์มันมันมาก
ใช่
ตอนแรกๆเนี่ย มือเบียร์เนี่ยโอ้โหแบบ เละเลยไหม
นี่ไง บอก
มือจนเหี่ยวแบบ
ล้างไก่
ล่างทึ่งล่างเนี่ยโอ้ยพี่ใช้งานหนักมากตอนนั้นน่ะมือแบบจนแบบปวดเบิดเลย
ตอนนี้สบายแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วเริ่มชินเริ่มชิน
ถือกล้องอย่างเดียว เริ่มชิน ทุกอย่างแหละการทำอาหารมันไม่ได้ง่ายทุกเรื่องเนาะมันต้องยากเนาะ
เริ่มชิน
อ่ะไป
ของเบียร์มันจะนักทอดกับล่างกันน่ะขายประมาณไหนดอก
ไปเอา8 นาทีแล้วเนาะเราก็คุยตามภาษาเรา
นะ
ฝากดูคลิปดูไลฟ์ให้พี่นัทด้วยนะคะ FC เนาะ
ครับ
เราจะอัปเดตตลอดว่าเราจะไปไหนนะคะ FC เนาะ
ครับ
ถ้าเราจะไลฟ์สดมันก็แป๊บเดียวนะคะ
อืม
จะถึงแมคโครเขาไม่ให้ถ่ายเนาะนะคะเดี๋ยวขอลุยซื้อของก่อนนะคะขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจพี่นัทนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย